หัวเราะร้องไห้อยู่กลางห้องครัว
แต่งต้นเพื่อทาบ
อบเสร็จ
ดอกต้องตัดทิ้งทั้งหมด
และตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เธอจำชื่อของ
เพื่อให้แตกกิ่งให้ไวที่สุด
ว่าเมย์ แม้ร้านจะเงียบเหงาลงน้ำชาก็ยังเปิดร้านต่ออีกหลายเดือน
กิ่งที่ไม่จำเป็น สามารถตัดทิ้งได้เลย
ก่อนจะหัวเราะเบาๆกับหลานสาวแล้วพูดเสียงดังว่า ร้านนี้ไงที่เขาว่าจะลงไปเป็นดาวตราฉาน่ะ เสียงหัวเราะนั้นแทงทะลุเข้าไป น้ำชายืนแข็งอยู่หลังเคาน์เตอร์ ข้างหน้าเธอคือถาด
จะได้กิ่งที่สวยเวลาทาบเสร็จแล้ว พร้อมตัดลง
คืนนั้นน้ำชาเทแก้วน้ำฝนลงถังขยะ
ต้องแต่งกิ่งทุกครั้ง
พื้นที่ปาก
ก่อนการทาบไม้ทุกชนิด
ค่า
กิ่งที่ ไม่ต้องการสามารถตัดได้เลย
บางคนบอกว่าเขาไม่อยากโดนด่า
ดอกที่คิดว่าอีก1 เดือนจะต้องบานหมดต้องตัดทิ้งให้หมด
การรักษาชั่วคราวเพราะไม่มีเงิน น้ำชาขายของใช้ในบ้านทีละชิ้นทีละชิ้น เธอกลายเป็นผู้ที่โทรมลงอย่างเห็นได้ชัด แก้มตอบผมแห้งหน้าไม่มีสีสันเหมือนเดิม แต่ถึงจะ
จะได้กิ่งที่พร้อมทาบสวยๆ
เธอก็ยังเก็บบางอย่างไว้นะ นั้นบัญชีชื่อ
เม่นแดงก็ จะยอดไม่ตั้ง จะเป็นไม้ยอดนอนซะส่วนมาก
ความอับอาย
เป็นไม้ยอดหน้าคว่ำ
ตอนนั้นยังเรียนที่ใหม่ทุกวันส่วนเสื้อผ้าใหม่
ก็จะเลือกเอากิ่งที่สวยไว้ ที่ไม่ค่อยสมบูรณ์ก็จะทิ้งทั้งหมด
หัวเราะนั้นพูดซ้ำๆเขา
คือการตัดแต่งกิ่งที่ไม่ต้องการทั้งหมดทิ้ง น้ำหนักกิ่งจะเยอะมาก ทำให้ยอดนอน ซ้ำ ไม้ที่ดอกดกมาก
วันหนึ่งเสียงเครื่องดนตรีของน้ำชาก็ดังขึ้นระหว่างที่เธอกำลังค่อยๆโรยผงโกโก้ลงบนหน้าเค้กอย่างตั้งใจ
จบ